วันที่หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ เจ็ดสิบเก้า และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเปิดกว้าง ในหัวข้อ ปฏิบัติดีต่อผู้อื่น จึงสร้างความสำเร็จแก่ตนเองได้ ท่ามกลางเส้นทางชีวิตที่มีมรสุม เมื่อปฏิบัติดีต่อผู้อื่นจึงสร้างความสำเร็จแก่ตนเองได้ ความรักและความดีงามทั้งหลายในโลกล้วนเป็นวัฏจักรของกฎแห่งกรรม ผู้ที่มอบความรักให้ย่อมได้ความรักกลับคืนมา การปฏิบัติดีต่อผู้อื่นเป็นการเผื่อทางหนีทีไล่ให้ตนเอง การปฏิบัติด้วยความใจกว้าง เป็นการสั่งสมอานิสงส์ ความดีที่แท้จริง คือการให้คุณประโยชน์แก่ผู้อื่น ผู้มีพระคุณทุกท่าน และวาสนาทุกครั้งบนเส้นทางแห่งชีวิตล้วนปูมาด้วยการให้คุณประโยชน์แก่ผู้อื่นในอดีตทั้งสิ้น ดังนั้นการฝึกฝนจิตที่ดีงามและทำความดีสม่ำเสมอ สำหรับผู้อื่นคือความเมตตา สำหรับตนเองคืออานิสงส์ ท่ามกลางเส้นทางชีวิตที่มีมรสุม เมื่อปฏิบัติดีต่อผู้อื่นจึงได้รับการปฏิบัติด้วยความอ่อนโยน ชีวิตเปรียบเสมือนเสียงสะท้อน การสละและการได้มีความสมดุลตลอดกาล ยิ่งให้มากเท่าไหร่ก็ได้รับมากเท่านั้น สวรรค์ยุติธรรมกับคนเราที่สุดเสมอมา การปฏิบัติตนและเข้าสังคมต้องมีจิตที่ปรารถนาดีอยู่เสมอ ความดีนี้สามารถยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบต่อภายในตนเอง ต่อภายนอกยังยอมให้ผู้อื่นมีความไม่สมบูรณ์แบบอีกด้วย ความดีสูงสุดคือความเสมอภาค เมื่อไม่มีการแบ่งแยกอีกต่อไป การตัดสินและการยึดติดจึงสลายหายไป เมื่อเราแก้พันธนาการของความกัดกลุ่มด้วยตนเองแล้ว จึงพบว่าโลกกำลังใช้รูปแบบที่อ่อนโยนที่สุดมารักเราทุกคนเสมอ ท่ามกลางเส้นทางชีวิตที่มีมรสุม เมื่อปฏิบัติดีต่อผู้อื่น จึงสร้างความสำเร็จแก่ตนเองได้ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่พ้นกฎแห่งกรรม เหตุปัจจัยที่ดีสร้างอานิสงส์ เหตุปัจจัยที่ไม่ดีสร้างผลแห่งความทุกข์ ทุกสิ่งล้วนเป็นการเลือกสรรของตน ความดีงามมิได้ให้เราทำกุศลกรรมที่สะเทือนฟ้าดิน หรือให้ผีสางเทวดาร้องไห้ แต่เป็นการให้เรารักษาความคิดที่ดีในทุกอิริยาบถไว้เสมอ คำว่าเสมอนี้คือช่องว่างระหว่างความดีงามที่แท้จริงและจอมปลอม ท่ามกลางเส้นทางชีวิตที่มีมรสุม เมื่อปฏิบัติดีต่อผู้อื่น จึงสร้างความสำเร็จแก่ตนเองได้ หากในเวลาปกติ คนเราไม่ทำความดีสั่งสมคุณธรรม ในใจจะมีความซื่อตรงและเปิดเผยได้อย่างไร เมื่อบททดสอบมาถึง คนเราจะขับความคิดที่ไม่ดีออกไปได้อย่างไร ความดีงามคือเทพผู้ปกปักรักษาชีวิตของเราทุกคน เมื่อฝึกปฏิบัติทำดีต่อผู้อื่น จึงสามารถรักษาความเปิดเผยซื่อตรงของเราไว้ได้ยาวนาน ดื่มด่ำกับสายลมแรง ชื่นชมความสงบสุขของโลก และสร้างสรรค์ชีวิตที่ประสบความสำเร็จโดยไม่นึกเสียใจภายหลัง ขอให้เราจงหยั่งรากลึกในความดี เบ่งบานสู่แสงสว่าง ขอให้เราจงเป็นผู้ปกปักรักษาชีวิตตนบนเส้นทางแห่งการศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง ขอให้ทุกวันในอนาคตจงเต็มไปด้วยความผาสุกและสิริมงคล จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผยแพร่วันที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ